แบกจกแบกจอบแบบเสียม ฟ้าวๆ ลงเถียงไปเคลียร์ควายขี้ เขาบอกว่าอยู่สายสีมีแมงกุดจี่กะย้อนขี้ควายหลาย ซุมเจ้าเว้าเป็นตาหน่าย เว้ากันคักหลายว่าข้อยมักขี้ หมู่เจ้าลองเบิ่งแล้วติว่าแมงกุดจี่ รสชาติมันเป็นจั่งใด แบกจกแบกจอบแบบเสียม ฟ้าวตื่นขึ้นมาเมื่อตอนตี 4 ไปบ่ทันเขาสักที มันมักปวดขี้เอาตอนตี 4 ปิดรถฟ้าวใส่เกียร์สี่ ตาลีตาลานมาฮอดสาย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มาพ้อกับผมอีกคลิปหนึ่ง บ่าวโอ๋ อินดี้ครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ตามสัญญาครับพ่อแม่พี่น้อง ผมเคยบอกว่าเร่วป่ามันมีอยู่สามชนิด แต่ชนิดนี้เราเก็บบนยอด ลูกมันจะเป็นยังไง หน้าตามันจะเป็นไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ทางภาคอีสานเฮาบ่มีแน่นอนครับ เร่วจังซี่ครับผม พร้อมสรรพคุณของมัน ไปชมกันเลยครับ เร่วมันสิอาศัยอยู่ตามเขา เขาเล็กๆ ครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ อันนี้อิหยังวะ หัสคุณ หัสคุณสำหรับคนถ่ายมูกเลือด คนถ่ายเป็นมูกเลือดนะ ตัวนี้ครับ แก้ได้อย่างดีเลย หัสคุณ มื้อนี้ก็พา <coughs> ศรีภรรยามาครับพ่อแม่พี่น้อง พามาเป็นตากล้องให้เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง มันจะได้เก็บไป แล้วก็บรรยายสรรพคุณของเร่วไปด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ เป็นลูกเยอะแยะเลย สุดยอดเลยครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ้อไว้กอหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้อง นี่หน่วยมันเป็นจังซี่เลยครับ อันนี้สำหรับเร่วดินนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับ FC เอาแก่แล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ก็จะได้เก็บเมล็ดมันไปพร้อมเลยครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้แก่แล้วนะครับ สำหรับลูกอ่อน เอาหนูจับดิ นะครับพ่อแม่พี่น้อง จังซี่เลยครับ ขายกับแพงนะครับพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย เร่วชนิดนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง มันสิเป็นลักษณะคล้ายบักเฟืองครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเห็นเบิ่งไว้เด้อครับเด้อ นี่ครับ นี่คือเร่วอีกชนิดหนึ่งครับ อันนี้เร่วกินลูกบนยอดนะครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นจังซี่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเร่วอีกชนิดหนึ่งคือกันครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เร่วสำหรับเปิดธาตุนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับธาตุพิการ ก่อนอื่นเฮาสิไปชมหน่วยมันครับพ่อแม่พี่น้อง ลักษณะของลำต้นมันเป็นอย่างนี้เลยครับพ่อแม่พี่น้อง นี่เป็นสีเลยครับ
เก็บได้ปะเนี่ย
เป็นกอเป็นกอครับ เดี๋ยว เดี๋ยว
เก็บได้เปล่า
นี่นะเต็มเลยครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปฟังคำบรรยาย พร้อมสรรพคุณของมันก่อนเลยครับว่าเร่วชนิดนี้มีสรรพคุณอะไรบ้างนะครับพ่อแม่พี่น้อง ลักษณะต้นของมันครับเป็นกอเป็นพุ่มจังซี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง ลักษณะของมันครับ จะเกิดเฉพาะในเขาที่ไม่ใหญ่ครับพ่อแม่พี่น้อง ในเขาลูกที่ไม่ใหญ่ โอ้ เบิ่งหน่วยมันสวยงามมากเลยครับพ่อแม่พี่น้อง มา ครับ เดี๋ยวเฮาฟังคำบรรยายแล้วเฮาก็สิเก็บไปกินนะครับพ่อแม่พี่น้อง กินอย่างดีเลยครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวฟังคำบรรยายก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยก้านมัน ลักษณะของก้านมัน ใบมัน อันนี้หน่วยมันครับพ่อแม่พี่น้อง สรรพคุณของเร่วป่านะครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยบำรุงธาตุในร่างกายด้วยการใช้เมล็ดเร่วผสมกับหัวแห้วหมูครับ ผู้ใดบ่ฮู้จักหัวแห้วหมูนะครับพ่อแม่พี่น้อง หัวแห้วหมูที่อยู่ในดินสำหรับบำรุงทารกในครรภ์หรือระงับประสาทสำหรับคนที่เป็นโรคประสาท คนที่เป็นบ้านั่นเองครับพ่อแม่พี่น้อง หัวแห้วหมูนะครับ เอามาผสมกับเร่วและชะเอมเทศครับ ผู้ใดบ่รู้จักชะเอมเทศแน่ นำมาปรุงเป็นยารับประทานเมล็ดมันนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็สำหรับบำรุงธาตุในร่างกายนะครับ ให้เลือดลมดีไหลเวียนดีครับพ่อแม่พี่น้อง สองครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยแก้ธาตุพิการ ผลเร่วใหญ่นะ นี่ครับ ผลเร่วใหญ่นะ ผลเร่วใหญ่เลยนะครับ ใส่หน่วยสุกมันก็ได้ครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด เมล็ดเร่วใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้อง มันสิมีเมล็ด เดี๋ยวหนูปอกเมล็ดให้ดูหน่อยสิ หนูไปเก็บลูกนั่นเลย ไปเก็บลูกเหลืองเลย มาปอกให้แฟนคลับและ FC ดูซิว่าต้องใช้เมล็ดมันยังไง เอาลูกเหลืองเลยนะ เอาแกะ <coughs> แกะให้ FC ดูซิ
มีเมล็ดอีกป่ะ
เออ นี่แหละ เมล็ดมันอย่างนี้ เอาลูกดีๆ ดิ อันนี้มันเป็นหนอนละ เอาลูกดีๆ ผลเร่วใหญ่ครับพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย ใส่เมล็ดมันจังซี่เลยครับพ่อแม่พี่น้อง นี่เมล็ดมันจะเป็นเหมือนหัวเนื้อเยื่อสมองครับพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย เป็นลักษณะจังซี่เลยครับ เป็นเหมือนเนื้อเยื่อสมองเรานะครับพ่อแม่ ช่วยแก้โลหิตขั้นเบื้องสูงครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยแก้โลหิตขั้นเบื้องสูงสำหรับคนที่โลหิตไหลเวียนบ่ค่อยดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะ ผลมีรสเผ็ด นี่ครับ ผลของมันนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ก็สิมีรสเผ็ดเฟินหน่อยๆ ใช้เป็นยาแก้ไข้ ผลเร่วใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยแก้ไข้สันนิบาตครับ ผู้ใดสิเป็นไข้สันนิบาตครับพ่อแม่พี่น้อง ผลเร่วน้อยหรือผลเร่วใหญ่ก็ได้ เมล็ดเร่วน้อยก็ได้ครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยแก้ไข้เซื่องซึม ผู้ใดที่เป็นโรคเซื่องซึมนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง มันก็ช่วยแก้ได้อย่างดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลักษณะจังซี่เลยครับ ช่วยแก้อาการมึน แก้อาการไอ แก้อาการหืดหอบ รากมันนะครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่ส่วนรากของมันเลย กลนเอารากมันเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยแก้อาการคลื่นไส้ เวียนหัว อาเจียน รับประทานอาหารไม่ได้ ใช้ทั้งต้น เมล็ด เมล็ดเร่วน้อย เมล็ดเร่วใหญ่ครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่ทั้งผลน้อยผลใหญ่มันเลยเด้อ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ผลของมันครับ ใช้ทั้งผลเล็กและผลใหญ่นะ ผลช่วยแก้เสมหะในลำคอ เมล็ดช่วยกัดเสมหะ ผลเร่วใหญ่หรือผลเร่วน้อย ใส่ได้หมดเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยบรรเทาอาการกระหายน้ำครับ ซ่อยกระหายน้ำได้ครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้กินได้นะครับ เดี๋ยวผมอันนี้แล้วผมสิกินให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวผมบรรยายสรรพคุณของมันแล้วผมสิกินให้เบิ่งครับพ่อแม่พี่น้อง หนูไหนเก็บมาพวงหนึ่งเลยดิ เนี่ย ตัวนี้ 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 เก็บตัวนี้มาเลย เก็บมาพวงหนึ่งเลย เนี่ยครับ เก็บมาพวงหนึ่งเลย นั่นแหละ ผลหรือเมล็ดจากผลที่แก่จัดใช้เป็นยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ท้องจุกเสียดแน่นท้อง ด้วยการใช้เมล็ดจากผลแก่นำมาบดให้เป็นผง แล้วใช้รับประทานหลังอาหารครั้งละ 1-3 กรัม ประมาณ 3-9 ผลครับ วันละ 3 ครั้ง จะช่วยให้ระบายท้องอืดท้องเฟ้อ สำหรับคนที่เป็นโรคบิดถ่ายไม่ออกได้อย่างดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยแก้อาการปวดท้องด้วยการใช้เมล็ดเร่วผสมกับหัวแห้วหมู ขิงแห้ง และชะเอมเทศนำมาปรุงเป็นยารับประทานครับพ่อแม่พี่น้อง เมล็ดเร่วน้อยช่วยบรรเทาอาการท้องเสียด้วยการใช้เมล็ดนำมาบดเป็นผงครั้งละประมาณ 7-8 กรัม ชงกับน้ำดื่มขิง ต้มกินบ่อยๆ เร่วใหญ่ก็ได้ เร่วน้อยก็ได้เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ทั้งเร่วใหญ่ทั้งเร่วน้อยเด้อ ช่วยขับผายลม ช่วยทำให้เรอครับ สำหรับตัวนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ก่อนเนี่ยเขาใส่สำหรับคนที่ฉีดยามาใหม่ๆครับพ่อแม่พี่น้อง เขาสิตำกินให้เรอออกครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยขับลมในลำไส้ ใบ เมล็ด เมล็ดเร่วน้อย เมล็ดเร่วใหญ่ครับ ช่วยขับลมในลำไส้ ช่วยแก้ปัสสาวะพิการครับ สำหรับคนที่เยี่ยวบ่ค่อยออกเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคนที่ปัสสาวะไม่ค่อยออกนะ ผลเร่วใช้เป็นยารักษาโรคริดสีดวงทวารได้เป็นอย่างดี ใส่ทั้งเร่วใหญ่ ใส่ทั้งเร่วน้อยเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยแก้อาการประจำเดือนมาไม่ปกติ ด้วยการใช้ผลเร่วแห้งประมาณ 7-8 กรัม ย่างไฟจนแห้งกรอบแล้วนำมาบดเป็นผง ใช้ชงกับน้ำดื่มบ่อยๆ ช่วยแก้สำหรับสตรีที่ฤดูขาวมาไม่ปกตินั่นเองครับพ่อแม่พี่น้อง หรือประจำเดือนมาไม่ปกตินั่นเองครับ เมล็ดเร่วใหญ่ช่วยลดความเป็นพิษของสารพิษต่อตับครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดที่เป็นพิษต่อตับเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง กินเมล็ดเร่วนี้ไปจะช่วยลดอาการเป็นพิษต่อตับได้ครับพ่อแม่พี่น้อง ดอกเร่วช่วยแก้พิษอันเกิดเป็นเม็ดผื่นคันขึ้นตามร่างกายครับ เสียดายครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนที่มันเป็นดอกผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ดอกมันก็สิเป็นสีขาวๆเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผมสิไปค้นหา คันว่าค้นหาพ้อก็สิเอาขึ้นให้เบิ่งเนาะครับว่าดอกมันเป็นยังไงครับ ดอกมันก็เป็นสีขาวๆ ดอกมันนี่ต้มกินแซ่บๆ คือจั่งดอกข่าดอกหยังนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง แต่มันเป็นสีขาวเนาะ ช่วยแก้อาการเป็นพิษด้วยการใช้เมล็ดนำมาบดเป็นผง ชงกับน้ำอุ่นแล้วนำมาต้มดื่ม ช่วยขับน้ำนมหลังการคลอดบุตรของสตรี เมล็ดเร่วน้อยหรือเมล็ดเร่วใหญ่ใช้ได้หมดครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคนที่คลอดบุตรออกลูกมาใหม่ๆ บ่มีน้ำนมให้ลูก มันซอยขับน้ำนมได้ครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยรักษาอาการขัดในทรวงครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดแน่นเอิกหรือกรดไหลย้อนนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าผมเคยเป็นกรดไหลย้อน ผมเคยกินครับ ตัวนี้ซอยได้อย่างดีสำหรับกรดไหลย้อน กรดไหลย้อนนี่จะกินของเผ็ดๆ ไม่ได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง มันสิตีขึ้นทันที หรือตำบักหุ่งตำบักหยังเนี่ยที่ผมกิน ผมเป็นกรดไหลย้อนประจำครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วมันสิตีขึ้นทันทีเลย คันเฮากินของเผ็ดๆ นะครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยรักษาอาการขัดในทรวง เร่วใหญ่มีฤทธิ์ขับลม ช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อ และช่วยลดความดันโลหิตครับ ประโยชน์ของเร่วช่วยขับน้ำนมหลังการคลอดบุตรของสตรีได้เป็นอย่างดี เมล็ดและผลของเร่วใหญ่สามารถนำมาใช้เป็นเครื่องเทศได้ สามารถนำมาผลิตหรือใช้ทำเป็นส่วนประกอบในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง น้ำมันหอมระเหย และผลิตภัณฑ์อาหารครับพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ บัดนี้ผมก็สิให้เมียผมเก็บแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ หนูเก็บเลย เก็บใส่ถุงไปเลย เนี่ย อันนี้ก็อีกตัวหนึ่ง จนมันแก่หมดแล้วอะ คิดดูดิ เก็บเลย เก็บเลย อันนี้ผมสิเก็บไปกินกับป่นกับแจ่วเลยครับพ่อแม่พี่น้องเด้อ อันนี้มันมีมดด้วย เก็บเอาแต่ลูกมันก็พอแล้ว อันนี้ก้านมันเด็ดเอาลูกมันเลย เด็ดเอาเลย ติดยากันยุงเนี่ยจะกินไม่อร่อย เนี่ยจังเสียครับพ่อแม่พี่น้อง แซ่บแซ่บ เดี๋ยวเก็บแล้วผมสิกินให้เบิ่งครับ อ่ะ อันนี้อีกกอหนึ่ง อันนี้ใส่ทั้งพวงเลย อีกกอหนึ่ง อึ๊บ ใส่ทั้งพวง แพงเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นถูกๆ เด้อครับ คันเก็บไปขายนี่แพง แพงแฮงครับ เดี๋ยวเหลืออีกจักช่อ มื้อนี้ตั้งใจมาเก็บตัวนี้โดยเฉพาะครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเจอดอกมันแล้ว เดี๋ยวจะเอาให้ FC ดูดอกมัน เดี๋ยวหนูกล่องตัวนี้เลย นี่ อ่ะ เก็บตัวนี้ก่อน โอ้ย เป็นตาสะออนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เก็บไปขายเนาะ เห็นบ่ ใหญ่ๆ เลยเนี่ย ลืมถ่ายรูปติดอันนี้มัน เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งดอกก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ลักษณะดอกของมัน มันสิเป็นจังซี่เลยครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ดอกของมันนะ นี่ครับ ดอกของมัน ใส่เบิ่งกอนี่ เบิ่งกอนี่มันมีบ่ กอนี่มันมีดอกอ่อนอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเอาดอกอ่อนหน่วยอ่อนให้ FC เบิ่งก่อน อึ๊บ อ่ะ หนูจับดิ จับ จับ ให้ FC ดูดอกก่อน นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ดอกมันสิเป็นลักษณะซี้ครับ นี่ดอกมันนะ เนี่ย ดอกของมันครับ อันนี้หน่วยอ่อนของมัน เอาเก็บเลยหนู ครับ กินกับป่นแซ่บแซ่บครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ อันนั้นกำลังเลย นี่ขนาดแค่นี้ ขนาดนี้กำลังกินเลย เก็บเอาลูกใหญ่พอ เอาลูกเล็กไว้ก่อน อันนี้ก็เลี้ยงไว้ครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ย ต้นมันสิเป็นลักษณะจังซี่ละครับ กอจังซี่ละ อันนี้เลี้ยวน้อยเนี่ย อันนี้เลี้ยวน้อยนะ อันนี้เลี้ยวสำหรับเอารากมันไปเปิดธาตุสันติบาล เปิดธาตุให้เลือดลมไหลดีครับพ่อแม่พี่น้อง เรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ตั้งใจมาถ่าย ตั้งใจมาเก็บแค่กอเดียวครับพ่อแม่พี่น้อง ตั้งใจมาเก็บแค่ถ่ายให้ FC ดูเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตั้งใจมาเก็บส่ำนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง ตั้งใจมาเก็บแค่นี้จริงๆ ครับเนี่ย งามแฮงครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วกินแซ่บนำนะ กินกับป่นครับ กินแซ่บๆ ครับ เดี๋ยวผมจะกินให้เบิ่งครับพ่อแม่พี่น้อง ว่าเขากินยังไง แกะออกมาแล้วเนื้อมันเป็นไง ไหนหนูลองแกะไอ้ตัวอีก ลองแกะตัวดีๆ ดิ แล้วแกะปอกแต่ข้างในมาให้ FC ดูว่ามันเป็นยังไง แซ่บครับพ่อแม่พี่น้อง กินกับแจ่วนี่แฮงแซ่บครับ แกะเอาแต่ เอาเปลือกออกเลย พอ ลักษณะของมันสิเป็นจังซี่เลยครับพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย อย่างนี้เลยนะ เนี่ยครับ จังซี่เลย ก็จังเนื้อเยื่อสมองคนเนี่ยครับพ่อแม่พี่น้อง จังซี่เลยครับเนี่ย สำหรับมื้อนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มาเก็บให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าเร็วชนิดนี้ทางภาคอีสานเราไม่มีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยอยากมาเฮ็ดให้เบิ่งว่าหน้าตามันเป็นอย่างไรครับพ่อแม่พี่น้อง ก็พาเมียมาถืกยุงกัดเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สำหรับวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย คนที่เข้ามาเบิ่งสนับสนุนบ่าวโอ รักบ่าวโอ อย่ากดข้ามโฆษณาในคลิปนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่มาเบิ่งคลิปผม มีความสุขความเจริญทั่วหน้า เงินทองไหลมาเทมา ถูกหวยรวยเบอร์คือเก่าครับพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมด้วยครับพ่อแม่พี่น้องเด้อ รักบ่าวโอ สนับสนุนบ่าวโอ อย่ากดข้ามโฆษณาในคลิปครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นผมสิอัพคลิปของลูกสาวให้เบิ่งว่าหายเป็นปลิดถิ่มเลยครับพ่อแม่พี่น้อง จากขึ้นหัดขึ้นผื่นเต็มโตนะครับพ่อแม่พี่น้อง ผมอาบแค่สมุนไพรให้ ใบชะพลูให้กับน้ำซาวข้าว หายสนิทเลยครับพ่อแม่พี่น้อง เมียผมแทบบ่ได้หลับได้นอนเลยครับพ่อแม่พี่น้อง วังคืนวานเนี่ย โอ้ย ไข้แฮง ลูกสาวไข้แฮง มื้ออื่นสิอัพให้เบิ่งเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้อ มื้อนี้เมียผมถืกยุงหามแล้ว สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ